สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับช่อง Liu อีกเช่นเคยนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิวนานมากนะคะทุกคนจะมารีวิวสติกเกอร์ค่ะทุกคนแบบลายน่ารักน่ารักมากนี่ค่ะมีอันนี้เหมือนน่าจะเป็นลายแบบว่ากลางคืนเนาะเพราะว่าดูแบบเป็นพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นลายข้างหลังนะคะ ว่ามีลายอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็วิอันนี้ชอบแบบเป็นแนวแบบว่าสีสันนะทุกคนแบบสีเหลืองแนวแบบผจญภัยอะเนาะก็จะเป็นลายข้างหลังนะ น่ารักมากอะอันเนี้ยน่ารักมากเป็นแบบสีชมพูอะเนาะ น่ารักดีนี่ก็จะเป็นลายข้างหลังนะคะค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะคะเริ่มจาก อันนี้ก่อนดีกว่านะ นี่ความสติกเกอร์ก็คืออยู่ในซองนี้นะทุกคนนี่เรามาแกะกันดูกันค่ะเฮ้ยเรามาแกะดูกันเถอะค่ะ อันนี้จะเป็นลาย เหมือนอยู่ในอวกาศทุกคนเนี่ย เห็นไหมเป็นเหมือนเป็นยานอะเนาะพระจันทร์กับก้อนเมฆนะอาจจะเลย เนี่ยทุกคนคือมันเยอะมาก ไม่สามารถแบบเอามารีวิวให้ดูได้เนี่ย เนี่ยน่ารักอะ แต่หน้าคือแบบหน้าเฉยมาก <laughs> ดีใจนะแกได้เย้ นี่ไงเป็นแบบชมพูชมพูเลยนะคะทุกคนนี่ มาเรามาแกะกันดูนะคะว่าลายมันจะน่ารักไหม เห็นไหมเอ่ยเป็น รูปพระจันทร์นะคะเป็นน้องกระต่ายเนาะ เนี่ย ใช่ไหมจะเป็นนอกบ้าน ความแบบกระต่ายนะคะใส่แว่นนะคะ นี่ อุ้ยน่ารักหมดเลยนี่ ชมพูแบบชมพูเลยนะคะทุกคน น้องนมนะคะนมสตรอเบอรี่น่ารักน่ารัก คือสามารถแบบไปตกแต่งทำชิ้นสรุปได้เลยนะทุกคน โอเคชิ้นสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ชิ้นสุดท้ายของเราวันนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองนิดนึงนะคะเป็นอุ้ยนี่คือข้างในของ ซองนี้นะคะ น่ารักมากเป็นสีเหลืองเลยนะคะเมื่อกี้ก็เป็นสีชมพูนะคะแล้วก็ สีฟ้าเนาะ นี่ เด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักดี เนี่ยเหมือนรูปโพลารอยด์ทุกคนนี่ น่ารักอะนี่ผู้หญิงนี่ น้องหมากับ ขวดนะคะ มีแบบเค้กด้วยอะทุกคนนี่ เค้กนะคะนี่ก็คือของที่หลิวทั้งหมดรีวิวนะคะทุกคนนี่เลยค่ะของที่เราทั้งหมดรีวิวนะคะเป็นสติกเกอร์เนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะที่หลิวรีวิวก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วนะคะก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แต่หน้าคือแบบหน้าเฉยมาก <laughs> ดีใจหน่อยก็ได้เย้